น้องอยู่ฝั่งขนมพี่อยู่ฝั่งนี้ หัวพันกันอาบน้ำกันในทันที ว่ามาที่ข้ามหลอกรักกันรักกันน้องฝั่งขนนไก่คนที่ว่าไฟไฟลับจะไว้นักไปเอามาหัวใจพี่อื่นทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันที่ใจเอามา ถ้าว่ายน้ำยามเช้าเรียบร้อยเรียบร้อย ไปฮะพอแล้ว เราผิดคนเราผิดไว้น้ำ ที่กว้าง มันปักกุลาที่ว่าน้ำมันเด็กใจเอาความรักมาให้ก่อนใจว่าว่า บ้านน้องฝั่งขนนนะบ้านอยู่ฝั่งนี้แม่ถ้าน้องไม่ตาไหวนะมาพี่สักทีถึงมามาที่ข้ามหอรักกันรักกัน
ก็ประมาณนี้วันนี้มาส่งงานชุดสี่ทางอีกแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเบสสิบแปดนิ้วนะตัวนี้หกใบนะครับเป็นตู้ผีนะครับซอมบี้ของเรานะดอกโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวเต็มนะครับจะมีตะแกรงเรียบร้อยนะครับผม หูยกเหล็กขอบเหล็กนะแม่แท้ยี่สิบมิลนะครับตู้ผีนะครับผมถ้าลูกค้าไม่ชอบเปลี่ยนเป็นกระแทกข้างได้เทอร์โบได้ บี วี ได้ตัวนี้ก็จะมี horn ด้วย horn จะเป็นปากแต่ชักยาวนะครับ Storm นะครับตัวนี้สามร้อยวัตต์เป็นคอใหญ่นะครับคอสองนิ้วนะครับสามร้อยวัตต์ horn ก็เลือกได้จะเอาห้าร้อย แปดร้อย พันวัตต์เราก็มีนะครับผมกลางนะตัวนี้เป็นตู้กลางแหลมนะครับแต่ตอนนี้อัพสเปคเป็นกลางกับแหลมแยกกันนะฮะ นะครับสี่ดอกนะครับแหลมอีกสองดอกนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังการต่อ แยกให้เรียบร้อยนะครับแยกกลางแยกแหลมออกจากกันนะครับหรือใครจะเล่นกลางแหลมรวมก็ได้กลางแหลมรวมก็จะประหยัด power นะ นี่ ก็จะมีสี่ Speakon แบบนี้นะนี่ล่างบนนะครับเบสกับกลางแยกกันนะชุดนี้ก็จบอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ได้ไปครบๆเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น เดี๋ยวผมมี rack ไม้ rack ไม้ใส่ power ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น แล้วก็จะมีไมค์ลอยแล้วก็มี ปลั๊กไฟให้ด้วยนะอันนี้เอามารีวิวคร่าวๆก่อนนะครับผมก็จะเป็นตัว pre cross สี่ทางตัวมี ยู เอส บี ในตัว นะครับจะได้ไม่ต้องใช้ ยู เอส บี นอกนะครับผมก็จะใช้ไมค์ได้สองตัวนะเดี๋ยวมารวมกับไมค์ก็จะพอดีใช้ไมค์ได้เลยก็จะมี power ตัว เทอร์โบ หนึ่งจุดสอง เค ก็จะขับ horn ข้างละหนึ่งปาก ยังเหลือนะยังเหลือเพิ่ม horn เป็นข้างละสองได้นะครับผม ส่วน หนึ่งจุดหก เค ก็ขับกลางสี่ดอก ข้างละสี่ดอกแล้วก็แหลมสี่ดอกแหลมนะครับผมกลางแหลมก็จะเป็น horn เป็นกลางเป็นแหลมนะครับผมแล้วก็ ตัวขับเบสจะเป็น สามพันหกร้อย เทอร์โบนะครับเทอร์โบก็ขับข้างละสามเลยนะครับผมหรือใครย้าเป็น สี่พัน ห้าพัน ก็ได้อันนี้แล้วแต่งบลูกค้าแล้วก็ อยากได้แรงแค่ไหนเราก็จัดให้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทพร้อมสายต่อครบหมดเลยแบบนี้นะครับผม ตาม step นี้เลย ได้ไม้ลอยด้วยได้ปลั๊กไฟด้วยได้ rack ไม้ไปด้วยนะครับผมส่วนใครจะเอาเป็น rack compact หรืออะไรจะเพิ่มเติมตู้ จะเพิ่มเติม horn จะเพิ่มเติมแหลมนะสามารถอัปเดตอัปเกรดได้หมดเลยสำหรับชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่เราได้จัดกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ หรือใครไม่ชอบ horn ก็ไม่ต้องเอา horn ก็ลดลงไปใครไม่ชอบกลาง จะเอาเป็น horn กับแหลมก็ว่ากันไปหรือใครจะเอาตู้เบสเป็นยี่สิบเอ็ด นิ้วยี่สิบสี่นิ้วนะครับได้หมดนะครับก็ลองคุยงบกันนะครับผมถ้างบ ถ้างบประมาณ หนึ่งแสนก็อาจจะได้สี่ใบนะหนึ่งแสนก็อาจจะได้สี่ใบก่อน horn จะได้ไม่ได้ก็ต้องมานั่งคุยนั่งไล่เรียงอีกทีนะครับอย่างนี้ก็เป็น step พื้นฐานเลยที่ผมจัดนะครับผมความจริงถ้า จะใช้เยอะกว่านี้ก็สามารถเล่นเป็นสี่แท่นเลยก็ได้แท่นเบสแท่นกลางแท่น horn แท่นแหลมก็เลยก็ได้แต่ตอนนี้เรา horn มันยังไม่เยอะอะไรมากเราก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ก่อนได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับตู้เบสเปลี่ยนเสียงได้เปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นบาทสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ไม้อัดแท้ทั้งระบบนะระบบเสียง Storm Sound System ทั้งหมดนะตั้งแต่ปาก horn นะครับผม ดอกกลางนะครับดอกแหลมนะครับ ตู้เบสนะครับจะเป็น Storm ทั้งหมดนะครับ พาไปดูรายละเอียด detail ข้างหลังนะครับเพจ Speakon ก็จะเป็นร้านจุ๊บอินเตอร์ทั้งหมดนะครับผมนี่ตูด horn ก็เป็น Storm สามร้อยวัตต์นะครับทุกอย่างจะเป็นแบรนด์เราหมดแล้วก็ เวลาเราส่งงานจริงๆสายลำโพงสายสัญญาณผมจะแยกสีให้หมดเลยนะเบสน้ำเงินนะครับ horn สีเขียวนะครับแหลมสี ดำนะครับแล้วก็กลางสีส้มอะไรเงี้ยเราจะแยก ให้หมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ละเอียด detail เดี๋ยวมารอฟังเสียง อ่าเพลง sound สักหน่อยนะครับผมใครมีงบนะอยากจัดจะชุดสี่ดอก แปดดอกสิบสองดอกโทรมาปรึกษาได้อยากได้กลางกี่ใบ horn กี่ตัวแหลมกี่ตัวนะครับอยากได้อะไรเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาจัดให้ดูนะครับจัดให้ชม จัดให้ทุกอย่างเลยก็ประมาณนี้นะหรือมีงบ นะครับอยากได้กี่ใบลองโทรมาปรึกษากันเราจัดให้ได้ตลอดนะครับผมประมาณนี้เลยอันนี้ก็ลูกค้าเก่าเรานี่ มาอัปเดตใครที่ดูคลิปที่แล้วไปนะที่ใส่ rack compact สวยๆไป ที่มี horn นะครับอันนี้ลูกค้ามาอัปเดตตู้เพิ่มแล้วก็มาอัปเดตกลางแหลม นะครับผมแล้วก็มาอัปเดต power เป็นหกใบก็ต้องอัปเดตจากสอง จาก สามพัน เป็น สามพันหกร้อย นะครับผมประมาณนี้เลยลูกค้าเก่าเราก็มาอัปเดตก็ตั้งให้ดูว่าประมาณนี้ สามพันหกร้อย ครับหกใบอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถทำให้ได้หมดโอเคประมาณนี้สนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์เบอร์โทรตามด้านล่างนะจ๊ะศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะจ๊ะเบอร์เดียวนะครับการันตีนะครับเราจัดมาแล้ว เยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็ power ก็จะเป็นแบรนด์ Storm ทั้งหมดนะครับ Power นี้เราดูแลหลังการขายตลอดชีพนะครับไม่ว่าอะไรไหม้อะไรพังเราดูแลให้ครบจบทีเดียวนะครับไม่ต้องเสียเงินซ่อมนะครับซื้อไปทีเดียวไม่ต้องเสียเงินซ่อมยกเว้นดอกลำโพงนะดอกลำโพงดอกฮอนดอกแหลมดอกกลางนี่ถ้ามีถ้าขาดไหมก็ลูกค้าอาจจะต้องเสียตังค่าซ่อมนะครับผมเพราะว่าเราเป็นของที่มัน มันมันเป็นไว้อะครับมันรับประกันไม่ไหวเพราะถ้าลูกค้าไปเปิดแรงเกินอะไรเกินมันขาดเนี่ย แต่ถ้ามาซ่อมที่เราก็ราคาต้นทุนนะไม่ได้คิดแพงนะครับผมประมาณนี้ดอกเรารับประกันไม่ได้จริงๆนะครับผมแต่ power เราดูแลถึงที่แน่นอนนะครับถึงถึงใจแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปฟังเพลงซาวกันครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังเพลงซาวกันครับ โอเค ประมาณนี้นะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะ ใส่หูฟังจะได้อรรถรสในเรื่องเบสอย่างเต็มที่ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เบอร์โทรตามด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ